หอยขมยักษ์ครับ เป็นหอยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยครับตอนนี้ ครับ หอยขมยักษ์หรือเราจะเรียกว่าพญาหอยขมก็ได้ ดูนิ้วมือผมนะครับสี่นิ้วเนี่ย นะครับ จากฝาถึงก้นเขาเนี่ยครับ เนี่ยเกือบเกือบสี่นิ้วผมเลย ถ้าเป็นเหรียญสิบก็ประมาณสามเหรียญ นะครับสามเหรียญเนี่ยก็จะเท่ากับ หอยหนึ่งตัว เปรียบเทียบกับไข่ไก่เราดีๆนี่เอง นะครับแต่ขยายพันธุ์ได้ลูกเข้าประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยตัว นะครับเป็นหอยที่ใหญ่มาก ยังไม่มีพ่อแม่พันธุ์แบ่ง สมาชิกนะครับ จะมีแบ่งก็หลังสงกรานต์ปีนี้ครับ เป็นหอยที่โตเร็วมาก ปกติหอยขมโดยทั่วๆไปหอยขมนาเราก็จะเลี้ยงประมาณแปดเดือน แต่หอยขมยักษ์เนี่ย จะเลี้ยงประมาณ สี่ถึงห้า เดือนก็สามารถเป็นหอยเนื้อหรือเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วครับ อันนี้สิบสองตัวครับเนี่ย สิบสองตัว ชั่งแล้วจะได้ประมาณครึ่งกิโล ถ้าโตเต็มที่จริงๆเขาจะได้น้ำหนัก สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตัวต่อหนึ่งกิโล นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมเพาะขยายพันธุ์ก่อน หลังสงกรานต์ปีนี้ครับจึงจะมีแบ่งให้สมาชิกครับขอบคุณครับที่รับชมครับ